สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาส่องใจคนที่คุณนึกถึงหรือว่าถามถึงตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ในหัวตอนนี้คะ นะส่งพลังงานถึงเขาคนนั้นกันค่ะ เขาคิดอะไรอยู่คะณตอนนี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย คนที่คุณนึกถึงเลยนะ เลข10 I want to start a family with you เขาคนนี้ของคุณต้องการที่จะเริ่มต้นครอบครัวกับคุณ ไม่รู้ว่าเริ่มต้นใหม่หรือว่าเริ่มต้นแบบครั้งแรกเลยหรือเปล่า แต่มันเป็นการเริ่มต้นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาต้องการที่จะมีคุณนะคะ หรือต้องการคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขาค่ะ เขาต้องการแบบสร้างครอบครัวกับคุณ ว้าว คือคักแท้อะ I am absolutely in love with you เขารักคุณจริงๆค่ะ คุณขา คนที่คุณถามถึง เขารักคุณจริงๆ เขา in love กับคุณมากตอนนี้ อุ๊ยตายทำไมอวยจังไพ่ Wait เขารอคุณค่ะ เขารอคุณนะคะ นับวันนับเดือนรอเลยทีเดียว เอาตรงๆเขารอคุณนะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่ารอเจอคุณ รอคำตอบหรืออะไรก็ตาม เขารอคอยคุณนะคะ หรือเขาต้องการให้คุณรอก็ไม่รู้ มันขึ้นว่าเขารอคุณ I cannot even look at you right now เขาไม่สามารถที่จะมองคุณได้ณตอนนี้ เพราะคิดถึงคุณมาก อาจจะวิดีโอคุยกันแล้วคิดถึงมาก แทบใจจะขาด อุ๊ยโพดโผแท้ <laughs> ความรักก็เป็นอย่างนี้เนาะเอา I want to fresh start with you เขาต้องการที่จะเริ่มต้นแบบเริ่มต้นใหม่กับคุณเลยอะเริ่มต้นแบบ fresh นะคะเขาหมอโบมองว่าเขาต้องการคุณมากนะคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาต้องการที่จะเริ่มต้นกับคุณมากๆนะคะ โดยเฉพาะเริ่มต้นแบบจริงจังอะเริ่มต้นอย่างจริงจัง มาดูทำไมเขาถึงแบบคลั่งไคล้คุณขนาดนี้ Your family won't not like me เขาอาจจะคิดว่าครอบครัวของคุณน่ะ ถ้าเขาจริงจังกับคุณได้ระดับหนึ่ง เขาคิดว่าครอบครัวของคุณเนี่ยจะแบบ จะไม่ชอบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เขามีแอบคิดนะ You already know แต่คุณเองนะคะ ก็รู้เรียบร้อยแล้วแหละ ใช่ไหมว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาอะต้องการที่จะบอกหรือต้องการจากคุณ คุณรู้เรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ย Terrify I am เขามีความกลัวนะคะ เกิดขึ้น อาจจะกลัวที่ครอบครัวเราไม่ยอมรับเขา หรือกลัวที่คุณจะไม่อยากจะเริ่มต้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย มีความกลัว มีความกังวลเกิดขึ้น I need more balance นะคะ เขาต้องการความ balance เพราะเขามีความกลัว เขาอาจจะแบบเป็นฝ่ายรุก เป็นฝ่ายคลั่งรักคุณมากเกินไปหรือเปล่า เขาเลยขาดความ balance นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะเกินไป ใบสุดท้ายนะคะ Do you even see me that way? หมอโบมองว่านะคะ คุณอาจจะไม่เห็นค่าเขาเหรอ คุณเนี่ยเห็นฉันในแบบนั้นหรือเปล่า คุณเห็นเขา หรือว่าคุณรับรู้ความรู้สึกความต้องการของเขาในทิศทางนี้หรือเปล่า เขาอยากจะรู้ว่าเขาอะสิ่งที่เขาคิดกับคุณต้องการจากคุณเนี่ยเขาซีเรียสนะ แล้วคุณเหมือนมองไปสิ่งนั้นคุณเห็นความต้องการเขาไหม คุณเห็นว่าเขาเป็นยังไงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะคุณคะ เอาล่ะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ